คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะมารายงาน ระดับน้ำโขงนะครับ ระดับน้ำโขงที่ สะพานมิตรภาพไทยลาว แล้วก็ ปากชมนะครับ แล้วก็บึงกาฬว่าระดับน้ำจะอยู่ในระดับไหน วันนี้วันที่แปดนะครับท่านผู้ชมวันที่แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ระดับน้ำโขง ที่ปากชมก่อนนะครับท่านผู้ชม ระดับน้ำโขงที่ปากชมนี้สูงประมาณ สิบเมตรครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ดูนี้เลยนะครับ น้ำโขงเยอะมากๆเลยนะครับ ดูจากปากชมแล้วจะพาท่านผู้ชมไปดูที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ อันนี้ดูจังหวัดเลยไปก่อนนะครับท่านผู้ชม จังหวัดเลย อันนี้ก็จังหวัดเลยนะครับ ยังอยู่ปากชมอยู่นะครับ น้ำโขงเยอะเหลือเกิน ก็จะไหลไปไหนก็ไหลมาหนองคายมาบึงกาฬนะครับ เรียบเรียงตามระดับระดับมานะครับ อยู่ที่ สิบเมตรครึ่งนะครับที่ปากชม วันที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้อยู่ปากชมนะครับท่านผู้ชม อยู่ปากชมจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ หนองคายนะครับ อันนี้หนองคายนี้อยู่ที่แปดเมตรสามสิบห้าเซนนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายระดับน้ำโขงอยู่ที่แปดเมตร สามสิบห้าเซนโอ้ก็สูงแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากว่าจะล้นฝั่งก็โน่นนะสิบเอ็ด สิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชมก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ยังเพิ่มอยู่นะครับ ก็ทางสังคมทางปากชมก็จะไหลลงมานี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไหลมาที่หนองคายนี่เลย นะครับ คอยดูสุดท้ายน้ำโขงปีนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทาง หลวงพระบางเขาว่าเขากำลังปล่อยน้ำออกจากเขื่อนอยู่สามเขื่อนนะครับ เขาบอกว่าน้ำจะสูงขึ้นจากระดับเดิมสามเมตร ถ้าสามเมตรมาบวกกับแปดเมตรครึ่งก็โอ้ มันก็สิบเมตรกว่านะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวคอยดูจะเป็นยังไง น่าจะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็มาถึงนี่นะครับ จากหลวงพระบางมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็คงจะเห็นว่าระดับน้ำจะอยู่ขนาดไหนหนองคายปากชมเลยนะครับ รวมไปถึงบึงกาฬด้วยโน่นนะครับ บ่าวบึงกาฬมารายงานระดับน้ำโขงให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ วันนี้วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมงได้นะครับ จากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดจังหวัดหนึ่งแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคาย ทีนี้ก็จะมาดูระดับน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ปากชมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายแล้วก็มาถึงบึงกาฬนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในระดับ เจ็ดเมตรครึ่งว่าอย่างนี้นะครับ เห็นบอกว่า เจ็ดเมตรครึ่งนะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเรา น้ำโขงจากทางเหนือยังมาไม่ถึงนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับบึงกาฬเราก็ เจ็ดแปดเมตรก็โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ระดับน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬ จะท่วม จะท่วมเขื่อนแล้วนะครับ เขื่อนรู้สึกว่าจะจะเตี้ยไปแล้วนะครับท่านผู้ชมพอน้ำโขงมาเยอะๆน้ำโขงจะท่วมแล้วสำหรับเขื่อนริมโขงที่เขาทำใหม่นะ จะท่วมอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เยอะนะ อาจจะไปเทียบกับเขื่อนที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขื่อนตัวนี้เขายกพื้นขึ้นมาจากพื้นระดับปกติธรรมดาก็โอ้สูงขึ้นมาหลายเมตรสองเมตรนะครับ ก็เลยสูงนู่นตรงตรงที่มันสูงก็เขื่อนตัวใหม่ต่ำ <laughs> ทอดยาวไปเพราะนั้นน้ำโขงจะท่วมแล้วนะครับเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับอันนี้จะเป็นระดับน้ำโขงที่อำเภอเมืองบึงกาฬ เจ็ดเมตรครึ่งถึงแปดเมตรนะครับท่านผู้ชมก็สูงอยู่พอประมาณนั้นนะครับน้ำโขงที่บึงกาฬก็ยังเพิ่มอยู่ทุกนาทีนะครับขึ้นก็น้ำโขงขึ้นตลอดนะครับ พอดูพรุ่งนี้เช้าวันที่แปดที่เก้ามันจะเป็นยังไงวันที่เก้านะครับคงจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับวันนี้วันที่แปดนะครับท่านผู้ชมแปดก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะนะครับเห็นเขาบอกว่าตรงนี้เขาจะใช้เป็นสนามแข่งเรือด้วยโอ้ก็เหมาะพอดีเลยก็อย่างนี้ทุกปีนะครับพอถึงฤดูแข่งเรือน้ำก็จะมานะครับถึงฤดูน้ำก็เดือนสิงหากันยามาก็น้ำมาพอปลายปลายเดือนกันยาน้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นจะเป็น ระดับน้ำที่ จังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรได้นะครับเจ็ดเมตรครึ่ง ถึงแปดเมตรนะครับ ก็สูงอยู่ นะครับ คลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็มารายงานระดับน้ำโขง ให้ท่านแฟนคลับท่านผู้ชมแฟนคลับได้ดูได้ชมกันตั้งแต่อำเภอสังคมนะครับ สังคมนี่ก็อยู่ประมาณสิบเมตรนะครับน้ำโขง มาสะพานมิตรภาพไทยลาว ก็บอกว่าอยู่ประมาณแปดเมตรสามสิบห้าเซนนะครับบึงกาฬก็เจ็ดเมตรครึ่งถึงแปดเมตรนะครับ นี้เลยอันนี้จะเป็น ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ผมยาวหัวโล้นแน่เหรอ ผมยาวไปผู้เดียวก็
สาว
<laughs>